สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นในส่วนที่ 2 วันนี้หลังจากคาบที่แล้วนะครับ เอารู้จักเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันไปแล้ว วันนี้เป็นค่ากลางอันที่ 2 ครับ คือมัธยฐาน มัธยฐานนะครับ ก็เป็นค่ากลางที่ เหมาะสมสำหรับการหาข้อมูลที่มีบางค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าข้อมูลอื่นๆ อย่างผิดปกติแล้วก็มีแบบว่า ข้อมูลที่โดดออกไปนะครับ เราก็ไม่ควรหาค่าเฉลี่ยคณิต เพราะว่าอย่างที่เคยอธิบายไปคาบก่อนๆหน้านี้นะครับ คือถ้าสมมติว่ามีการเอาเงินมา แต่ละคนมี 50 บาท 60 บาท 70 บาทมาโรงเรียนนะครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งเอามา 10,000 เวลาหาค่าเฉลี่ยหารออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้ออกมาประมาณแบบ 2,000 ก็สรุปว่านักเรียนโรงเรียนนี้เอาเงินมา เฉลี่ยคนละประมาณ 2,000 บาท มันก็เป็นค่าที่ไม่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อข้อมูลมันเป็นแบบนั้น เราก็จะใช้ การวัดค่ากลางข้อมูลอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของมัธยฐานนะครับ มัธยฐานสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือว่าการหาเลขที่อยู่ตรงกลางกลางที่สุด อย่างสมมติว่าเรานับ อย่างที่เราเห็นครับ เรานับเลข1ถึง5 1 2 3 4 5 เลขไหนอยู่ตรงกลางครับ จากที่เราดูก็คือเลข 3 นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าข้อมูลเป็นจำนวนคี่ เราสามารถดูตรงกลางได้เลย ใช่ไหมครับ ดูตรงกลางตัวที่อยู่กลางสุด แต่ถ้าข้อมูล เป็นจำนวนคู่ อย่าง1ถึง6 1 2 3 4 5 6 ตรงกลางเนี่ยมันคือเลขที่อยู่ระหว่าง 3 กับเลข 4 ตรงนี้ ก็คือตรงกลางนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาว่าอะไรอยู่ตรงกลางระหว่าง 3 กับ 4 ก็ลองนับดูก็ได้ครับ หรือลองคิดดูเลขนั้นก็คือ 3 ครึ่งใช่ไหมครับ หรือเรามีวิธีการคิดระหว่างหาเลขที่อยู่ตรงกลางระหว่างเลข 3 กับเลข 4 เนี่ยก็คือ ตำแหน่งใน 3.5 ใช่ไหมครับ เอาบวกกันและหาร2นะบวกกันและหาร2ก็คือ3บวก4เป็น7 7ส่วน2ก็ได้ 3.5 เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็ตอบ 3.5 ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลที่มันเยอะขึ้นนะครับ เวลาเรานับ เลขอะเราอาจจะไม่ต้องนับทั้งหมดแล้วก็มาหาว่าเลขอะไรอยู่ตรงกลาง ตรงไหนอยู่ตรงกลางก็ได้ เราหาโดยใช้สูตรนี้ครับ การหาตำแหน่งของมัธยฐานที่อยู่ตรงกลางก็คือให้เราเอาจำนวนทั้งหมดมาครับ มาบวก 1 และหารด้วย 2 ก็แปลว่าอย่างเช่นนี้ครับ มีจำนวนทั้งหมดอยู่ 5 ตัวใช่ไหมครับ เอา5บวก1เป็น 6 6หาร2เป็น 3 แปลว่า ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางคือตำแหน่งที่ 3 เราก็นับไป 1 2 3 แล้วก็ตอบเลขตัวนี้ สมมุตินะครับ สมมุติว่า เราได้เลข ที่ออกมาเป็นเลข 10 15 17 21 แล้วก็ 50 สมมุติประมาณนี้ นะครับการหามัธยฐานถ้าเรามีข้อมูลแบบน้อยๆอย่างเงี้ยเราสามารถดูได้เลยว่าเลขอะไรตรงกลาง นะแต่เงื่อนไขของการหามัธยฐานนะครับฟังดีนะเราจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อน เรียงจากน้อยไปมากก่อนแล้วก็ค่อยดูว่าเลขไหนอยู่ตรงกลาง ครับอย่างเช่นข้อมูลนี้ อันนี้คือเรียงเรียบร้อยละ ก็มาดูเลยตรงไหนตรงกลางตรงนี้ตรงกลางก็ตอบว่ามัธยฐานคือเลข17นะครับมัธยฐานข้อนี้คือ17ประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีข้อมูลเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง สมมติว่าเป็น51อย่างนี้แล้วกัน อันนี้เป็นข้อมูลที่มี จำนวนทั้งหมดเป็นจำนวนคู่ก็คือมี6ตัวนะครับมี6ตัว ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง ก็คือตำแหน่ง ตรงนี้ ระหว่าง17กับ21เวลาเราหานะครับเลขอะไรอยู่ตรงกลางระหว่าง17กับ21เราก็ลองนับดูก็ได้หรือเราจะใช้ วิธีเมื่อกี้นะครับคือการเอาเลข2ตัวนี้มาบวกกันและหาร2ครับก็คือ17บวก21หาร2ก็ได้ออกมาคือ38ส่วน2 38ส่วน2ก็ได้ออกมาเท่ากับ19แปลว่าเลข19คือเลขมัธยฐานครับเลขที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างตรงนี้ เห็นไหม โอเคครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้าข้อมูลเยอะๆ เราหาตำแหน่งก่อนเดี๋ยวไปดูตัวอย่างครับ มาดูตัวอย่างข้อนี้ นี่คือ ให้หามัธยฐานส่วนของส่วนสูงของนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่เลือกมานะครับนักเรียนกลุ่มนี้ก็มี ตามนี้ มีตามนี้ เห็นไหมตามนี้ครับขอโทษทีตามนี้ ก็ข้อมูลที่เราได้มานะครับอันดับแรกมันยังไม่เรียงข้อมูลนะครับจากน้อยไปมากให้เราเรียงใหม่ ใครน้อยสุดใครมากสุดก็เรียงข้อมูลเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกคือการเรียงข้อมูลนะครับเรียงออกมาแล้วได้ตามนี้ครับเรียงมาตามนี้ ขั้นตอนต่อไปคือการหาตำแหน่งว่ามัธยฐานอยู่ตรงไหน ข้อมูลนี้มีนักเรียนอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่7คนเพราะฉะนั้นตำแหน่งของมัธยฐานก็คือเอา7บวก1จำนวนมาบวก1และหาร2 7บวก1เป็น8 8หาร2ได้4แปลว่าคนที่4คือ ตำแหน่งของมัธยฐานเราก็พอเราเรียงข้อมูลเสร็จปุ๊บเราก็ไปนับหาคนที่4 1 2 3 4 ตกอยู่ที่คนนี้ เราก็ตอบเลยครับว่ามัธยฐานของข้อนี้คือ148เซนติเมตร ประมาณนี้ ลองดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่ามีนักเรียนอยู่8คนครับมีนักเรียนอยู่8คนเท่านี้นะ ขั้นตอนแรกจะหามัธยฐานก็ทำไงครับ ให้ เรียงข้อมูลก่อนเราเอาคนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เรียงเสร็จปุ๊บได้ตามนี้ นี่คือเรียงข้อมูลแล้วจากน้อยไปมาก ขั้นตอนต่อไปคือการหาตำแหน่งของมัธยฐาน ก็จากสูตรคือ n บวก1ส่วน2ตอนนี้ n คือจำนวนมีอยู่ 8 คน 8บวก1ได้ 9 9ส่วน2เป็น 4.5 เพราะฉะนั้น ตำแหน่งของมัธยฐานได้ 4.5 คือตรงระหว่าง คนที่ 4 กับคนที่ 5 เราก็ไปดูครับ คนที่ 4 อยู่นี่ คนที่ 5 อยู่นี่ ค่าที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นค่าตรงนี้ ระหว่างเลข 147 กับเลข 148 นะครับ เพราะฉะนั้นจากสูตรเมื่อกี้ครับ อยากหาตรงกลางให้เอาเลข 2 ตัวนี้มาบวกกันแล้วหาร 2 ก็ 147 บวก 148 หาร 2 ก็ได้ออกมาคือ 147.5 ก็ตอบเป็นมัธยฐานที่อยู่ตรงกลางนี้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือเรื่องของมัธยฐาน เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดนะครับ 3.4 ใน Live Worksheet เดี๋ยวทุกคนลองไปทำ ดูมัธยฐานดูนะครับ มี 4 ข้อ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคาบหน้าต่อนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ